สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ มีแฟนคลับขอมานะคะ ขอให้แม่หมออัดคลิปเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ที่มันเรียงกันเจ็ดดวงหน่อย จริงๆดวงอาทิตย์นี่มันเกิดที่ เฉินเฉินตูหรือเปล่า ที่ที่ประเทศจีนเนาะ เหตุ ปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์เรียงกันเจ็ดดวงเนี่ยจะมีเหตุดีร้าย อะไรอย่างไรบ้างนะคะ คือแฟนคลับอยากจะรู้นะคะแม่หมอก็จะลองอัดคลิปเนาะลองเปิดหน้าไพ่ไปด้วยกันเนาะว่าเอ้ยการที่พระอาทิตย์ปรากฏเจ็ดดวงเนี่ยมันจะเกิดดีเรื่องเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรบ้าง อ่าก่อนอื่นแม่หมอต้องแจ้งข่าวก่อนนะคะพอดีแม่หมอแจ้งไปทาง ยูทูป ชุมชนกับใน Facebook แล้วเนาะ Facebook นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์นะด้วยพรุ่งนี้เป็นวันวันคล้ายวันเกิดของแม่หมอกับองค์ชายองค์หญิงนะคะยี่สิบสี่สิงหาองค์พระแม่กวนอิมกับองค์จิ้วอ้วงฮุกโจ้เนี่ยถือว่าองค์มหาเทพสูงสุดอะที่ดูแลสามภพตอนนี้ค่ะเขาก็จะให้แม่หมอถือศีลนะคะถือศีลแค่ห้าวันนะของแม่หมอเอ่อการถือศีลของแม่หมอก็คือจะกินจะกินอาหารมื้อเดียวในหนึ่งวันนะคะกินก่อนสิบโมงเช้า แล้วหลังจากนั้นอ่ะจะกินผลไม้ได้นะคะ อ่าเท่านั้นแล้วก็ถือศีลไปหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเพราะว่าจะแผ่บุญกุศลให้กับสัมภเวสีทั้งหลายด้วยว่าตั้งแต่ปลายปีนี้จนถึงปีหน้าตลอดทั้งปีเนี่ยผู้คนจะตายเยอะมากตายเนื่องจากเชื้อโรคเชื้อไวรัสภัยธรรมชาตินะคะเยอะเยอะเอาเป็นว่าตายเป็นใบไม้ร่วงแหละ ดังนั้นองค์เขาก็เลยให้แม่หมอถือศีลเพื่อที่จะแผ่บุญให้กับสรรพสัตว์สัมภเวสีเหล่านั้นใคร อยากจะร่วมถือศีลกับแม่หมอในที่นี้ถือศีลได้เลยนะคะแม่หมอได้บอกรายละเอียดการจุดธูปการบอกกล่าวที่ Facebook อยู่แล้วคุณสามารถไปดูรายละเอียดได้นะ Facebook นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์นะคะ สามารถร่วมถือศีลไปด้วยกันได้ค่ะ ถ้ากับว่าเรามาแผ่บุญกุศลใหญ่ให้กับสัมภเวสีทั้งหลายเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะ แฟนคลับอยากจะรู้ว่าพระอาทิตย์เรียงกันเจ็ดดวงเนี้ย มันจะเกิดผลดีผลร้ายอย่างไรบ้างดูซิ จริงๆพุทธธรรมนายของพระพุทธองค์เนี่ย พระพุทธองค์ได้ทำนายอยู่แล้วนะว่าในอนาคตการเนี่ยมันจะมีพระอาทิตย์ที่เรียงกันเจ็ดดวงถ้าเราพูดกันหลักธรรมชาตินะก่อนเปิดหน้าไพ่เนี่ย เฮ้ยพระอาทิตย์ดวงเดียวเนี่ยก็ร้อนจะตายห่าอยู่แล้วใช่ปะ <laughs> ทุกวันนี้แค่มีหนึ่งดวงกับสองดวงเราก็ร้อนจนแบบน้ำทะเลขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้น้ำแข็งเราก็เริ่มละลายเยอะแล้ว ทีนี้ถ้ามันมีพระอาทิตย์เจ็ดดวงขึ้นมาเป็นยังไงล่ะโอ้โหความร้อนและความแห้งแล้งมันจะแผ่กระจายไปทั่วอยู่แล้วนะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยอิทธิพลของดวงอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์จริงหรือดวงอาทิตย์เทียมล้วนแล้วแต่สร้างมาเพื่อเหตุผลหนึ่งคือวันวันข้างหน้าอนาคตข้างหน้า หลังจากที่มันเกิดภัยพิบัติฟ้าที่มันมืดมิด มันจะมีแต่ความเหน็บหนาวแล้วเพราะไม่มีแสงอาทิตย์ไงดวงอาทิตย์เทียมนั่นแหละค่ะจะได้ใช้ประโยชน์แน่ๆแหละ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าโลกมันจะมืดมืดไปตลอดกาลไม่ไม่ตลอดกาลนะคะเพราะมนุษย์เราสร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้วแต่ณเวลาเนี้ยไอ้ที่เห็นได้เจ็ดดวงเนี่ยมันคืออะไรเออมันจะเกิดอะไรขึ้นเขาเตือนอะไรหรือเปล่าเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะ เอ่อ Page of Swords นะคะ มาใบแรกเลย The Empress อืม The Chariot เอ่อ Page of Wands นะคะ โอ้ย สี่ดาบ อารมณ์นะคะ อันดับแรกเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่มันจะกระทบกับคนทั่วโลกนะ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเกี่ยวข้องกับคนทั่วโลกนะ อาจจะไม่ใช่เฉพาะในประเทศหรือเฉพาะนอกประเทศ คืออารมณ์ของคนน่ะ มันจะ มันจะแปรปรวนได้ง่ายด้วยอิทธิพลของดวงดาวเนี่ย บางครั้งมันมีผลต่อธาตุในร่างกายเรา หรือว่าอารมณ์หรือพลังงานหยินหยางในร่างกายเราอะ ทำให้คนเราเนี่ยอารมณ์มันเหมือนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายน่ะ คุ้มดีคุ้มร้ายอ่ะ คนที่ไม่ถือศีลน่ะ คนที่ไม่ปฏิบัติเนี่ย ส่วนใหญ่อารมณ์จะแปรแปรไปตาม อิทธิพลของดวงดาวได้ง่ายนะ อย่างเช่นราหูเข้าแทรก พระเสาร์เข้าประทับอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์คุณจะหม่นหมอง อารมณ์คุณจะทุกข์ อารมณ์คุณจะวุ่นวายไปตามอิทธิพลของดวงดาวอยู่แล้ว ถามว่าแล้วไอ้ดวงอาทิตย์เจ็ดดวงมันมีอิทธิพลต่อพลังอะ พลังในตัวคุณไหม มีค่ะ มันจะทำให้พลังในตัวคุณมัน มัน มันอ่อนไหวนะ มันจะเป็นเหมือนลูกคลื่นอะ คุณเห็นไหม มันจะเป็นสัญญาณกระทบมากับร่างกายของมนุษย์ได้นะคะ คืออารมณ์เราจะแปรปรวนได้ง่าย เราจะใช้คำหยาบ เราจะใช้คำสบถคำพูดที่มันพูดจาไม่ดีที่มันออกไปทางอารมณ์ได้ง่ายนะคะ พูดง่ายๆก็คือคนจะควบคุมสติและควบคุมอารมณ์ได้น้อยลง น้อยลงนะ สองคือสัญญาณคลื่น คลื่นไม่ว่าจะเป็นคลื่นอินเทอร์เน็ต หรือว่าคลื่นอะไรก็ตามมันอาจจะมีการหยุดชะงักไป เออ หยุดชะงักไป นั่นหมายความว่า เฮ้ย ต่อจากนี้ไปมันอาจจะมีเกณฑ์แบบ อินเทอร์เน็ตล่มเหรอ อินเทอร์เน็ตหยุดชะงักเหรอ จะกี่วัน จะกี่เดือน อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่มันสัญญาณคือมันจะมีตรงนั้นน่ะ เกิดขึ้น เกิดขึ้นนะคะ มันจะเป็นลักษณะเป็นไปแบบทั่วโลกนะ ไม่ใช่เป็นไปเฉพาะ เฉพาะประเทศเราเท่านั้น เขาบอกว่า เอ่อ ถ้าจะให้ดีเนี่ย ธรรมชาติ เขาบอกว่าธรรมชาติมันจะเกิดการแปรปรวน คลื่นน้ำเนี่ย คลื่นน้ำมันจะมีการ คุณให้ดูคลื่น ดูคลื่นทะเลเยอะๆนะคะ มันเหมือนกับจะมีการแปรปรวนอ่ะ บ่อยๆอ่ะ น้ำขึ้นน้ำลงบ่อยๆ ซึ่ง ทุ่นหรือว่า สัญญาณเตือนต่างๆน่ะ มันอาจจะหยุดทำงานก็ได้นะคะ ในวันที่มันอาจจะมีคลื่น เกิดขึ้นผิดปกติ ให้ระวังน้ำที่มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเรื่องของภัยพิบัตินะคะ เรื่องของสัญญาณ เรื่องของจิตวิญญาณของคนนะคะ จิตสภาวะจิตของคนอ่ะ เขาบอกว่าคุณจะต้องทำ ทำจิตให้มันนิ่งๆนะคะ เพราะมันจะส่งผลกับ กับโดยเฉพาะกับเยาวชน อ่า กับเยาวชนนะคะ คือเด็กๆ เด็กๆอาจจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ติดติดกับดักในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของอารมณ์แล้วทำให้เด็กมีอารมณ์ที่แบบพลุกพล่านอะ ได้ง่ายดังนั้นคุณต้องดูแลบุตรหลาน คนในครอบครัวของคุณนะคะอย่างน้อยให้เขาหมั่นที่จะ อยู่ในศีลในธรรมนะคะถามว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับดวงอาทิตย์เหรอมันเป็นอิทธิพลของดวงดาวอะ แค่อิทธิพลดวงจันทร์อะมันยังส่งผลต่อน้ำขึ้นน้ำลง ได้คลื่นที่มันขึ้นสูงลงต่ำได้ขนาดนั้นทำให้เกิดฤดูกาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันเกิดขึ้นได้และพลังของดวงอาทิตย์ถามว่ามันจะไม่มีผลหรอมีอยู่แล้วแหละโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์และเรื่องของคลื่น Wi-Fi และคลื่นอินเทอร์เน็ตระบบการสื่อสารนะคะอาจจะมีตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ อืม มีอะไรต่ออีกไหมพยายามนะคะพยายามที่จะอยู่ในศีลเยอะๆนะคะเราจะได้สงบสงบและมีสติในสภาวะที่ภัยพิบัติมันมีการแปรปรวนหรือมันมีอะไรที่เกิดขึ้นกระชั้นชิด ทัน แบบปุบปับอ่ะเราก็จะได้ตั้งรับได้ทันนะคะ The Star เงินเรื่องของสภาวะการเงินและเศรษฐกิจ The Fool <coughs> The Strength นะคะ สองดาบ บ่งบอกถึงเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเศรษฐกิจเศรษฐกิจ คือมันก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า เศรษฐกิจถ้าเกิดมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันหยุดชะงักไป สภาวะเศรษฐกิจมันก็อาจจะนิ่งไปด้วยก็ได้นะคะนิ่งไปด้วยก็ได้เขาบอกว่าผู้คนน่ะอาจจะหันมาศึกษาในเรื่องของธรรมะหันมาอยู่กับธรรมชาติมากขึ้น คือหันมาเอาใจใส่นะคะในเรื่องของธรรมชาติมากขึ้นขณะเดียวกันน่ะเทคโนโลยีตัวเทคโนโลยีเนี่ยมันอาจจะไปไกลขึ้นด้วยนะคะ ไปเร็วนะไปเร็วนั่นหมายความว่าคนเราเนี่ยก็ควรจะต้อง หันมาศึกษาเทคโนโลยีแล้วตามเทคโนโลยีมันให้ทันส่วนดีก็คือเทคโนโลยีมันอาจจะไปเร็วอะไปเร็วมากเลย แต่ส่วนเสียก็คือถ้าคุณไม่ไม่ไม่ตามเทคโนโลยีไม่ตามการสื่อสารสภาวะของคุณก็จะเป็นสี่ดาบอะคุณก็จะนิ่งเงินของคุณคุณก็จะเป็นเจ็ดเหรียญนิ่งไปเลยได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิด สัญญาณอินเทอร์เน็ตเกิดการแปรปรวนเกิดการชะงักภัยพิบัติคลื่นน้ำมันเยอะคลื่นความร้อนมันส่งมาทำให้น้ำแข็งมันละลายนะคลื่นน้ำมันสูงขึ้นน่ะแน่นอนที่สุดสิ่งเหล่านี้มันมีผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจไปทั่วโลกเลยค่ะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยถูกไหมคะ อืมดังนั้นเขาบอกว่าคุณควรจะต้องเอ่อหาที่อยู่ที่มันเป็นหลักแหล่งที่มันเป็นแบบธรรมชาติอยู่นะคะจะได้ปลอดภัยเนาะอย่าพยายามอยู่ในที่ชุมชนแออัดอย่าพยายามอยู่ที่มันใกล้น้ำใกล้ทะเลหรือว่าที่ที่มันมีโอกาสดินสไลด์หรือดินถล่มอ่ะให้หลีกเลี่ยงจากตรงนั้นนะคะโดยเฉพาะรอยแผ่นดินแยกนะคะรอยแผ่นดินแยกอืมส่วนใหญ่แม่หมอเห็นว่ามันเป็นลักษณะการกระทบกับรังสีความร้อนที่มันแผ่ออกมาแล้วทำให้เกิดเรื่องของภัยทางน้ำภัยทางน้ำนะคะกับสองคือในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต ระบบการสื่อสารนะคะ อิเล็กทรอนิกส์ ต่างๆนะคะ เทคโนโลยีต่างๆ คลื่น Wi-Fi อินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอ่ะมันอาจจะเกิดปัญหาชะงักและหยุดหยุดหยุดได้ เขาเรียกว่าล็อกดาวน์เหรออือล็อกดาวน์คือถ้าสัญญาณมันมันล่มอ่ะ แค่คุณเล่นเฟซไม่ได้สักชั่วโมงหนึ่งนะอารมณ์หงุดหงิดปะ หงุดหงิดเนอะเออดู TikTok ไม่ได้สักชั่วโมงหนึ่งคุณก็หงุดหงิดแล้วถ้าเกิดมันล่มไปสักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แค่คุณหงุดหงิดอะแต่ การคมนาคมการสื่อสาร ธุรกิจทุกอย่างมันหยุดชะงักไปด้วยไงแต่ถ้าคุณเตรียมตัวเอง เตรียมตัวเองให้อยู่กับธรรมชาติเนี่ย The Star กับ The Empress เตรียมตัวเองให้อยู่กับธรรมชาติเตรียมตัวเองให้พร้อม คุณจะคุณจะอยู่ได้ปลอดภัยนะคะ อันนี้แค่พลังงานของดวงอาทิตย์เจ็ดดวงนะบางครั้งมันเป็นสื่อสัญญาณที่เตือนเตือน เตือนเหตุการณ์ล่วงหน้าในอนาคตนะคะแต่ถามว่าอนาคตมันไกลไหมมันก็คงไม่ไกลหรอกมันไม่คงไม่ไกลถึงห้าหกเจ็ดสิบปีข้างหน้าหรอกค่ะ ให้เต็มที่ก็สิบปีต่อจากนี้ยังไงยังไงสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะถ้าคุณจะเห็นอ่าสองดาบสี่ดาบเนี่ยสภาพอากาศมันเหมือนกับสลับขั้วกันอะ นั่นหมายความว่าประเทศไทยอนาคตข้างหน้าอาจจะมีหิมะตกก็ได้ คือแม่หมอนะเคยนิมิตเห็นว่าประเทศไทยมีหิมะตกประมาณสามครั้งนะแต่มันเป็นเหตุการณ์ข้างหน้าไงนิมิตบางครั้งนะอาจจะเกิดข้างหน้าอีกสิบปีก็ได้สิบห้าปีก็ได้ไม่ได้บอกว่านิมิตวันนี้พรุ่งนี้จะต้องเกิดแต่ถามว่ามันจะเกิดไหมมันจะเกิดแหละเหมือนที่แม่หมอนิมิตเห็นเชื้อโควิดอ่ะเมื่อตั้งแต่สิบกว่าปีตั้งแต่เชื้อตัวนี้ยังไม่เกิดเลยแม่หมอก็เห็นแล้วแล้วก็เตือนแล้วแต่นั่นมันสิบกว่าปีที่แล้วย้อนหลังไปอ่ะมันเพิ่งเกิดไงถามว่ามันเกิดไหมมันเกิดจริงแล้วแหละอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเออก็ให้คุณระมัดระวังในสิ่งนี้ละกัน อือต่อต่อคือสภาวะอากาศที่มันอาจจะสลับขั้วกันแกนแม่เหล็กแกนแม่เหล็กสนามแม่เหล็กของโลกนะคะมันอาจจะมีการสลับอย่างที่แม่หมอเคยก็เคยเตือนอีกแล้วค่ะตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนว่าเฮ้ยสนามขั้วแม่เหล็กมันจะหยุดแล้วมันจะสลับทิศกันนะตอนนั้นก็โดนด่าไปทีนึงแล้วค่ะ แต่ตอนเนี้ย ถ้าคุณสังเกตพระอาทิตย์แสงอาทิตย์ตอนตกอ่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่สองสามปีก่อนแล้วถ้าคุณจะเห็นว่าแสงอาทิตย์มันเคลื่อนนะมันเคลื่อนตำแหน่งไปนะคะมันไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมอ่ะถ้าคนที่ชอบสังเกตธรรมชาตินะแต่ถ้าคนไม่สังเกตอะไรเลยก็จะว่าแม่หมอไม่งมงาย <laughs> เผลอเจอไร้สาระแต่ณปัจจุบันมันเกิดขึ้นแล้วไง ที่ตอนเนี้ยไอ้คนคอมเมนต์หายหมดเลย <laughs> เขาขิงเมธหมดก็ช่างมันเถอะเออเอาเป็นว่า สภาวะสภาวะสนามแม่เหล็กโลกมันจะเกิดการสลับขั้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่า พอมันสลับขั้วทีคุณก็คิดถึงภัยพิบัติที่มันจะถาโถมตามมานะคะสิ่งนั้นแหละที่มันจะตามมา รวมไปถึงเทคโนโลยี ถึงแม้จะบอกว่าเฮ้ยคุณต้องปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าชีวิตคุณจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีไปทั้งหมดถ้าชีวิตคุณพึ่งพาแต่เทคโนโลยีอย่างเดียวคุณก็จะอยู่ไม่ได้อีกเนี่ยตามไพ่เขาบอกว่า คุณต้องพึ่งพาการเกษตร พึ่งพาชีวิตที่แบบอยู่กับธรรมชาติให้ได้นะคะแล้วคุณจะอยู่รอด อ่า นี่สัญญาณเขาเตือนมานะคะ บอกมาแบบนี้ ถ้าคุณพึ่งพาแต่เทคโนโลยีโดยที่ไม่มีการเตรียมพร้อม เอ่อ พืช เตรียมพร้อมต้นไม้ เตรียมพร้อมอาหาร เตรียมพร้อมเศรษฐกิจยางชีพตามธรรมชาติของคุณอ่ะ วันหนึ่งถ้ามันเกิดผลกระทบขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะ คุณอาจจะ เอ่อ เตรียมไม่ทันอ่ะ อ่า ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะ ส่วนดีมันก็คือมี คือเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยน คือมันมี มันจะมีการ เขาเรียกว่าปรับเหมือนกับ ครั้งหนึ่งอะแม่หมอเคยเห็นเหมือนฟ้ามันพลิกอะ คุณเคยเห็นฟ้าพลิกคงไม่เห็นมั้ง เหมือนฟ้ามันพลิกกลับด้านอะคุณ เคยเห็นครั้งหนึ่งตอนที่ทำสวนอยู่ดอยหล่อ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณของลักษณะแบบพระอาทิตย์เจ็ดดวงอะค่ะ เป็นตัวบ่งบอกได้ว่า เฮ้ย วันข้างหน้ามันจะมีการสลับขั้วอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะรุนแรงอะ ฉับพลันเกิดขึ้น แล้วมันส่งผลต่อ การรวนของเทคโนโลยี การรวนของสภาพอากาศอย่างรุนแรง ถ้าคุณพึ่งพาแต่เทคโนโลยีในการอยู่ในการทำมาหากินอย่างเดียว เฮ้ยรอดยากนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย เขาถึงเตือนมาว่า เอ้ย พยายามอยู่ อยู่กลมกลืนกับธรรมชาติให้ได้นะคะ เนี่ย อยู่กลมกลืนกับธรรมชาติให้ได้ แล้วคุณจะอยู่รอด อยู่แบบสมาธิให้ได้อะ อยู่แบบไม่ใช่อยู่แบบคุณหนูคุณนายอะ ถ้าคุณอยู่แบบคุณหนูคุณนายนะ กินไอ้นี่ก็ไม่ได้ นั่งตรงนั้นก็ไม่ได้ นอนเสื่อผืนหมอนใบก็ไม่ได้ โอ้โห ยากนะ อยู่ยาก คุณต้องปรับตัวให้แบบเสื่อผืนหมอนใบได้อะ อยู่ที่ไหนกิน กินอะไรก็กินได้ นอนที่ไหนก็นอนได้ อะไรแบบเนี้ย คุณจะอยู่รอดนะ ยังไงต่อเอ่ย อีกสักห้าใบแล้วกันเนาะ อันนี้คือตีความคร่าวๆตามหน้าไพ่นะคะ ว่าอิทธิพลของพระอาทิตย์เจ็ดดวงมาส่งผลไหม มันก็มีทั้งผลดีและผลเสีย ผลดีมันจะเปลี่ยนขั้ว เปลี่ยนรูปแบบของโลกใบใหม่ <laughs> เอาง่ายๆ มันสลับขั้วทีโลกเราก็แผนที่มันก็เปลี่ยนอะ เปลี่ยนเสร็จ ไอ้ที่มีเกาะ เกาะอาจจะหายไป ไอ้ที่ไม่มีเกาะ ไอ้ที่เป็นทะเลอาจจะมีเกาะขึ้นมาใหม่ ไอ้ที่เป็นประเทศร้อนมันอาจจะกลายเป็นประเทศหนาว ไอ้ที่เป็นประเทศหนาวมันอาจจะกลายเป็นประเทศร้อน ทุกวันนี้มันก็มีให้เห็นได้เนาะ ทะเลทรายบางที่ก็กลายเป็นแม่น้ำไปแล้วอ่ะ ถูกปะ มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่อันนี้หมายความว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงและฉับพลันได้นะคะ ด้วยอิทธิพลนะ อย่าไปมองแค่ว่าหุยธรรมชาติมันสวยงามวิทยาศาสตร์จ๋าเหลือเกิน ก็วิทยาศาสตร์ก็วิทยาศาสตร์ไปแหละ แต่ให้มองในโลกของ โหราศาสตร์ด้วย มันควบคู่กัน นะ แล้วยังไงต่อดีล่ะ มีอะไรต่ออีกไหม The Wheel of Fortune Knight of Wands นะคะ อ่า Page of Pentacles นะคะ สี่ถ้วย แล้วในที่สุดแล้วก็จบด้วย King of Cups เอ่อ แม่หมอมองว่า อ่ะ ถึงแม้ว่าโลกมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตาม ผู้คนวันข้างหน้าที่สุดแล้วมันจะมีอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่งอะค่ะ ที่ยังสามารถที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ตรงนั้นอะอยู่ได้ และเริ่มที่จะ พัฒนาพัฒนาอะไรดีล่ะเขาเรียกว่าพัฒนาวิถีชีวิตอ่ะอีกครั้งหนึ่งได้นะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่าเฮ้ย พระอาทิตย์มันสวยงามนะวันนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดวันนี้หรอก มันอาจจะไปเกิด สามถึงสี่ ปีข้างหน้าหรือมันอาจจะค่อยๆเกิดหรือมันอาจจะไปเกิดอีกสิบปีข้างหน้าอันนี้ก็แล้วแต่แต่ถามว่ามันส่งผลไหมมันส่งผลแหละค่ะคุณก็ค่อยๆค่อยดูสัญญาณมือถือของคุณนะถ้ามันดับบ่อยๆนี่ก็คงจะเริ่มเริ่มเริ่มเนอะใครที่ทำงานบนโลกโซเชียลอย่างแม่หมอเนี่ยคุณก็อาจจะต้องหาทำวิถีชีวิตแบบเกษตร เกษตรพืชหมุนเวียนนะคะเอาไว้วันหนึ่งอ่ะคุณจะจะอยู่รอดได้ อยู่กินได้นะคะ อืมโอเคเนาะแล้วก็เรื่องของอารมณ์นะอย่างที่แม่หมอบอกเรื่องของอารมณ์โดยเฉพาะลูกหลานของคุณอารมณ์มันจะร้อนร้อนไปตามดวงดาวอิทธิพลของดวงดาวที่มันร้อนอยู่แล้วนะคะจะทำให้อารมณ์เขาแปรปรวนได้ง่ายอารมณ์แบบฉุนเฉียวได้ง่ายนะคะ ก็พยายาม นำพาลูกหลานของคุณน่ะมาสวดมนต์นั่งทำสมาธิภาวนาบ้างนะคะส่วนใครที่อยู่ใกล้น้ำใกล้ทะเลเอ่อคุณก็ ให้ระมัดระวังอย่างน้อยก็น่าจะ มีอะไรชั้นอีกสักชั้นหนึ่งชั้นลอยนะคะเอาไว้สำหรับที่คุณจะขนของขึ้นที่สูงได้แล้วก็เขาเรียกว่าเสบียงอาหารนะปัจจัยสี่ที่จะตุนเอาไว้หมุนเวียนได้นะคะอย่างเช่นกรณีที่น้ำกำลังท่วมอยู่ตรงเนี้ยถ้าคุณไม่ได้เตรียมอะไรเลยมันก็จะอยู่ลำบากนะ อันนี้เขาก็ไพ่ก็เตือนมาลักษณะแบบนี้แต่วันข้างหน้าหลังจากผ่านตรงนี้ไปเสร็จโลกมันก็ยังจะพัฒนาต่อไปได้นะคะต่อไปได้มันไม่ได้มืดมิดตลอดกาลอย่างน้อยเรามีพระอาทิตย์เทียมนะคะที่เขาสร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้ววันที่ฟ้ามืดเจ็ดวันเจ็ดคืนวันที่มีแต่สารกัมมันตรังสี วันนั้นพอผ่านมานั้นไปเสร็จเรายังมีอิทธิพลของพระอาทิตย์เทียมเนี่ยค่ะที่จะส่องส่องสว่างให้ความร้อนกับเราได้และให้เราเพาะปลูกได้นะ แต่คุณก็จะต้องแบบว่า ปรับปรับตัวเองให้อยู่กับธรรมชาติธรรมชาติให้ได้นะคะ อย่าติดแบบลูกคุณหนูคุณชายคุณนายเกินนะคะ <laughs> ประมาณนั้นแหละนะโอเคเนาะอันนี้ก็พูดแบบคร่าวๆอิทธิพลของดวงอาทิตย์เจ็ดดวงนะคะ แม่หมอว่าจริงๆแล้วดวงอาทิตย์เจ็ดดวงมันมีมันมีอะไรเกี่ยวกับยุคของพระศรีอริยเมตไตรมาด้วยแหละแต่แม่หมออาจจะยังไม่ได้พูดถึงในในคลิปนี้นะคะเอาแค่ภาพในภาพรวมว่าเฮ้ยมันจะมันจะเกิดผลกระทบกับอะไรแล้วคุณควรจะเตรียมตัวยังไงซะมากกว่านะ อ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ